สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ อันนี้เป็นงานทำมือบ้านเรานะคะ หรือว่างานจกขนเม่น เรียกว่าซิ่นเกี๊ยะนะคะ วันนี้นกเอาซิ่นเกี๊ยะสีดำที่ใส่สวยๆงามๆแบบนางแบบให้ชมกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นซิ่นเกี๊ยะนกนะคะ ก็จะหลากหลายสีสันพื้นดำยกดอกด้วยดอกหมี่ลูกแก้วสีเหลืองทองแล้วก็นกคาบนะคะ ใส่สีสดใสสวยงามค่ะ สามารถใส่ได้หลากหลายสีนะคะ วันนี้นกเอามาให้ชมหลายผืน ผืนนี้เป็นลายเชิงนะคะ เป็นลายชาววังค่ะ ซึ่งลายนี้จะ นานๆจะได้เห็นนะคะ ดูตัว เชิงนะคะ ที่นกให้ดูสวยงาม มากค่ะ แล้ว สีสันสดใสจริงๆค่ะ นกขอบอกเลยค่ะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ส่วนผืนที่สองที่มาให้ชมตัวซิ่นเป็นเกี๊ยะเหมือนกันนะคะ แต่เป็นลาย ดอกหมี่ค่ะ ดอกหมี่สีแดงผสมกับ ลายเครือวันค่ะ สีเหลืองทองเหมือนกันค่ะ คือซิ่นด้วยพื้นสีดำแล้วยกดอกด้วยสีเหลืองทองก็จะ โดดเด่น อันนี้ก็เป็นเชิงลายชาววังค่ะ แล้วก็ดูนก นะคะ รายละเอียดของเชิงซิ่นที่นกให้ดูใกล้ๆนะคะ ด้วยงานฝีมือ ระยะเวลาที่ใช้ในการทำก็ประมาณ เชิงซิ่นก็1เดือน ตัวซิ่น1เดือนประมาณ2เดือนลายชาววังนะคะ ลายเดียวกันแต่คนละเฉดสีกับผืนเมื่อกี้นะคะ และตัวซิ่นก็คนละแบบค่ะ ระหว่างเกี๊ยะนก อันนี้เกี๊ยะดอกหมี่ค่ะ ส่วนอีกผืนหนึ่งที่นกไม้ชม อันนี้เป็นเกี๊ยะนกเหมือนกันนะคะ ตัวซิ่นเนี่ยค่ะ ดูรายละเอียดนะคะ เกี๊ยะนกก็ส่วนใหญ่จะเน้นที่สีเหลืองทองสวยๆโดดเด่นทีเดียวค่ะ แต่ว่าต่างกันที่เชิงนะคะ นกให้ดูรายละเอียดแล้วใครสนใจพื้นไหนก็สามารถทักทายได้เลยนะคะ นี่เชิงค่ะ อันนี้ก็จะสีสันสดใสสวยงามเหมือนกันค่ะ แต่ละผืนสามารถใส่กับเสื้อสีเหลืองทองได้ สีดำได้ สีชมพูได้ สีม่วงได้ ฟ้าได้ค่ะ หลากหลายสีสันเพราะซิ่นบ้านเราออกแบบโดยธรรมชาติให้ใส่ได้กับหลากหลายสีค่ะ นกบอกเลยค่ะ จะสวยๆใส่สวยแบบนางแบบที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ สนใจผืนไหนทักทายได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยหรือแอดไลน์สอบถามได้ค่ะ